สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยท่องแดนอาเซียนนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่บทเรียนท่องแดนอาเซียนนะคะ เรามาฝึกท่องคำคล้องจองนะคะ เกี่ยวกับหน่วยท่องแดนอาเซียนกันเลยนะคะ เด็กๆสวัสดีประเทศไทย บรูไนมาเล Selamat datang สวัสดีคือกัมพูชา พม่านั้นหนา มิงการาบา Kumusta คือฟิลิปปินส์ สบายดีคือประเทศลาว 你好 ชาวสิงคโปร์ อินโดนีเซีย Selamat siang Xin chào ประเทศเวียดนาม ทุกคนกล่าวขานคำว่าสวัสดีนะคะ เด็กๆ คำคล้องจองที่คุณครูพูดไปนะคะ เกี่ยวกับสิบประเทศอาเซียนนะคะ การทักทายของสิบประเทศอาเซียนนะคะเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ธงชาติของอาเซียนนะคะ จะมีพื้นสีน้ำเงินนะคะ มีดวงตราอาเซียนอยู่ตรงกลาง เห็นไหมคะ แสดงถึงความเสถียรภาพ สันติภาพ ความสามัคคี สีของธงชาติจะประกอบไปด้วยสีน้ำเงินนะคะ สีแดง สีขาว สีเหลืองนะคะ เป็นสีหลักของธงชาติของบรรดาสมาชิกประเทศอาเซียนทั้งหมดเลยนะคะความหมายของสีธงชาติ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงนะคะ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ เห็นไหมคะ ส่วนสีเหลืองนะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ต่อไป ตราสัญลักษณ์นะคะอาเซียนนะคะ ตราตรงนี้จะอยู่ตรงกลางของธงชาตินะคะ เป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง เห็นไหมคะ สีเหลืองนี่นะคะ เขาเรียกว่ารูปรวงข้าวนะคะ บนพื้นรวงข้าวจะมีสีแดงล้อมรอบอยู่นะคะ วงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ รวงข้าวสิบต้นมัดรวมกัน หมายถึงความผูกพันกันอย่างเป็นมิตรภาพและความเป็นหนึ่งเดียวนะคะ วงกลมเป็นสัญลักษณ์ของเอกภาพของอาเซียนนะคะ มีตัวอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงินอยู่ใต้ภาพรวงข้าวด้วยนะคะ เด็กๆ แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคง สันติภาพ เอกภาพ และความก้าวหน้าของประเทศของสิบประเทศอาเซียนนะคะ ส่วนคำขวัญของอาเซียนนะคะ หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคมคำขวัญเหล่านี้นะคะ บ่งบอกแสดงถึงการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของประเทศต่างๆ สิบประเทศอาเซียนนะคะ และยังทั้งการนับถือศาสนาเชื้อชาตินะคะ การดำเนินชีวิตสภาพแวดล้อม อัตลักษณ์ประจำตัว การรวมตัวกันเป็นหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มใหญ่ๆ เพื่อดึงชาติใหญ่ๆเข้ามาช่วยพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองในประเทศอาเซียนของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเพลงวิถีอาเซียนนะคะ ก็จะกอบจะร้องว่าอ่านักเรียนฟังคุณครูนะคะผิวลู่ลมโบกสะบัดใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญลักษณ์แห่งสัญญาทางใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อหลอมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว เพลงอาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกลนะคะ อันนี้ก็คือเพลงวิถีอาเซียนของเรานะคะ ต่อไป คำทักทายภาษาต่างๆนะคะ สวัสดีก็คือประเทศของเรานั่นเองนะคะ สบายดีก็คือประเทศลาวนะคะ อันนี้คำทักทายนะคะที่ครูที่อยู่ในคำของจองเมื่อกี้เนาะ สบายดีคือประเทศลาว สวัสดีก็คือประเทศกัมพูชานะคะ มิงกะลาบาก็คือประเทศพม่านั่นเองนะคะลูก ซินจาวก็คือประเทศบรูไนเวียดนาม ซินจาวก็คือประเทศเวียดนามนะคะ Selamat datang นะคะ ก็คือบรูไนนะคะ Selamat datang บรูไนนะคะ Selamat siang ก็คือ อินโดนีเซียนะคะลูก Selamat 你好你好 สิงคโปร์นะคะ Kumusta คือฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะลูก อันนี้ก็คือคำทักทายของสิบประเทศอาเซียนของเรานะคะ อ่าสำหรับใบงานนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูจะอธิบายใบงานนะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพตราสัญลักษณ์อาเซียนให้ถูกต้องนะคะ เหมือนที่คุณครูสอนในคลิปเลยเห็นไหมคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนระบายให้เหมือนตัวอย่างนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์รวงข้าวนะคะ ต่อไปให้นักเรียนระบายสีรูปภาพธงชาติให้ถูกต้องนะคะ ตรงตามสีตรงตามตัวอย่างเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ จับคู่รูปภาพชุดอาเซียนที่เหมือนกันนะคะ และระบายสีให้สวยงามเนาะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ท่องแดนอาเซียนนะคะ ก็ได้จบไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาออกไปไหนอย่าลืมสวมใส่ หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปหรือจับสิ่งของนอกบ้านตามสถานที่ต่างๆนะคะ กลับมาให้อาบน้ำแต่งตัวนะคะ อยู่บ้านนะคะลูก รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ